สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ Living Life การใคร่ครวญพระคำเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ กับผมศาสนาจารย์ประสงค์ ทองเณร ศิษยาภิบาลคริสตจักรสานฝันเชียงใหม่นะครับ หวังว่าพี่น้องทุกคนจะได้รับพระพรร่วมกันในการภาวนาพระคำของพระเจ้าในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าจากพระธรรมดาเนียลบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบ ถึงข้อที่ สามสิบห้า
ดาเนียลบทที่สิบเอ็ด ข้อที่ยี่สิบถึงสามสิบห้า
แล้วจะมีผู้หนึ่งขึ้นมาแทนที่เขา ผู้นี้จะส่งเจ้าพนักงานเก็บส่วยให้ไปทั่วราชอาณาจักรอันรุ่งโรจน์ แต่ไม่กี่วันเขาก็ประสบหายนะ ไม่ใช่ด้วยความโกรธหรือสงคราม จะมีคนน่าเกลียดคนหนึ่งตั้งตัวขึ้นแทนที่ โดยไม่มีผู้ใดมอบราชสมบัติให้ เขาจะยกเข้ามาโดยไม่บอกกล่าว แล้วชิงเอาราชอาณาจักรนั้นด้วยเล่ห์กล กองทัพทั้งหลายจะถูกกวาดไปหมดให้พ้นหน้าเขา และถูกทำลาย ส่วนมหาปุโรหิตจะถูกทำลายด้วย ตั้งแต่เวลาที่เป็นพันธมิตรกับเขา เขาจะทำการล่อลวงอยู่เสมอ และเขาจะเข้มแข็งขึ้นด้วยคนจำนวนน้อย เขาจะยกเข้ามาในส่วนของมณฑล ซึ่งอุดมที่สุดโดยไม่บอกกล่าว และเขาจะทำสิ่งที่ปู่ทวดหรือบรรพบุรุษของเขาไม่ทำ เขาจะเอาทรัพย์ที่ปล้นมา ของที่ริบมาได้ และข้าวของต่างๆมาแจกกัน เขาจะออกอุบายต่อสู้กับที่กำบังเข้มแข็ง แต่ก็ชั่วเวลาหนึ่งเท่านั้น และเขาจะปลุกปั่นกำลังของเขาด้วยความกล้าหาญของเขา ด้วยกองทัพมหึมา ยกไปสู้กับพระราชาแห่งถิ่นใต้ และพระราชาแห่งถิ่นใต้จะทำสงครามด้วยกองทัพเข้มแข็งมหึมายิ่งนัก แต่ท่านก็สู้ไม่ได้ เพราะจะมีการปองร้ายท่าน ถึงแม้ว่าผู้ร่วมรับประทานอาหารชั้นสูงของเขา ก็จะหักหลังเขา กองทัพของเขาก็จะถูกกวาดไป ที่ถูกฆ่าฟันล้มตายจะมีมาก ส่วนพระราชาสององค์นั้น จิตใจต่างคิดปองร้าย เขาจะนั่งร่วมโต๊ะและพูดมุสากัน แต่ก็ไม่ได้ผล เพราะวาระสุดท้ายก็จะมาตามเวลากำหนด แล้วพระราชาแห่งถิ่นเหนือ ก็จะกลับเข้าบ้านเข้าเมือง พร้อมกับทรัพย์สมบัติมากมาย แต่จิตใจก็มุ่งร้ายต่อพันธสัญญาบริสุทธิ์ เขาจะลงมือทำตามใจชอบ และกลับเมืองของตน พอถึงเวลากำหนด เขาจะกลับมาที่ถิ่นใต้ แต่ครั้งนี้เหตุการณ์จะไม่เป็นไปอย่างครั้งก่อน เพราะว่ากองทัพเรือของเมืองคิตทีมจะมาปะทะกับเขา เขาจะกลัวและกลับไป และจะเกรี้ยวกราดต่อพันธสัญญาบริสุทธิ์ และลงมือปฏิบัติงาน เขาจะหันกลับมาสนใจบรรดาผู้ทิ้งพันธสัญญาบริสุทธิ์ กองทัพของเขาจะยกมาทำให้สถานนมัสการ คือป้อมปราการเป็นมลทิน และจะให้เลิกเครื่องเผาบูชาเนืองนิตนั้นเสีย และพวกเขาจะตั้งสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียน ซึ่งทำให้เกิดการร้างเปล่าขึ้น เขาจะใช้เล่ห์กลล่อลวงผู้ละเมิดพันธสัญญา แต่บรรดาประชาชนที่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าของตนจะยืนหยัดต่อสู้ และคนเหล่านั้นที่ฉลาดจะทำให้คนเป็นอันมากเข้าใจ แม้ว่าเขาจะล้มลงด้วยดาบหรือด้วยเปลวไฟ ด้วยการเป็นเชลย หรือด้วยถูกปล้นสักระยะเวลาหนึ่งก็ตาม เมื่อเขาล้มลงนั้น เขาจะได้รับความช่วยเหลือเล็กน้อย และจะมีคนจำนวนมากที่เข้าร่วมอย่างไม่จริงใจ คนฉลาดบางคนจะล้มลง เพื่อพวกเขาจะถูกถลุงและชำระให้หมดจด จนกว่าจะถึงวาระสุดท้าย เพราะวาระก็จะมาตามเวลากำหนด
หัวข้อในวันนี้ก็คืออธิษฐานเพื่อชนชาติของพระเจ้า ตามประวัติศาสตร์ในตอนนี้นะครับ กษัตริย์อันติโอคุสอิฟิฟานิสชื่ออ่านยากหน่อยนะครับเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ของซีเรียซึ่งขึ้นมามีอำนาจนะครับอำนาจก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาและตอนนี้แอนติโอคุสเนี่ยก็ขึ้นมาเป็นกษัตริย์องค์ใหม่และมีอำนาจนะครับ พระองค์ถูกขนานนามว่าเอพิมาเนสเอพิมาเอพิมาเนสซึ่งแปลว่าคนบ้า แปลว่ากษัตริย์ที่มีความบ้าบิ่น เพราะกษัตริย์องค์นี้บ้าอำนาจอย่างมาก โหดร้าย โลภมาก และหลอกลวง เป็นกษัตริย์ที่มีเล่ห์เหลี่ยม และแผนการของกษัตริย์แอนติโอคุสเนี่ยก็คือการทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของคนยิว และศาสนายิว หมายว่าล้างเผ่าพันธุ์และล้างศาสนากันเลย ตลอดประวัติศาสตร์เนี่ยพี่น้องถ้าเราศึกษาติดตามดูนะครับ ทุกยุคทุกสมัยชนชาติของพระเจ้าหรือชนชาติอิสราเอลเนี่ยมักจะเป็นเป้าหมายในถูกการถูกกำจัดนะครับ ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับ ตั้งแต่ไม่ไม่ว่าจะในสมัยก่อนหรือในสมัยช่วงสงครามโลกนะครับ ก็มีการพยายามที่จะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชนชาตินี้นะ ไม่อยากจะให้ชนชาตินี้ได้มีชื่ออยู่ในโลกนี้ ต่อไปนะครับ เพราะอะไรพี่น้องครับ เพราะว่ามารซาตานเนี่ยไม่ต้องการให้ชนชาติของพระเจ้าดำรงอยู่ มารซาตานต้องการที่จะ ทำลายนะครับชนชาติของพระเจ้าเพราะมันรู้ว่า ชนชาติของพระเจ้าเป็นชนชาติพิเศษ เป็นชนชาติที่รับการอวยพรและเป็นชนชาติที่จะเป็นพร กับผู้คน มากมายในโลกนี้ ทั้งชนชาติอิสราเอลทางเชื้อชาติ และชนชาติอิสราเอลฝ่ายวิญญาณ เราทั้งหลายทุกคน เป็นอิสราเอลฝ่ายวิญญาณ ผ่านทางความเชื่อในพระเยซู เพราะฉะนั้น เราทุกคนเองก็ไม่รอดพ้น จากเป้าหมายการทำลายล้าง ของมารซาตาน ดังนั้นเราต้องไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต เราต้องระมัดระวัง ในการดำเนินชีวิต เราต้องต่อสู้กับศัตรูฝ่ายวิญญาณของเรา ที่พยายามที่จะลักฆ่าทำลายชีวิตของเรา เราต้อง ปกป้องชีวิตของเรา ด้วยกำลังของพระเจ้าด้วยฤทธิเดชของพระเจ้า ให้พ้นจากอำนาจ ของมารซาตาน ที่มันต้องการที่จะทำให้เราทิ้งพระเจ้า เลิกเชื่อพระเจ้า เลิกรับใช้พระเจ้าเลิกมานมัสการพระเจ้าเลิกอธิษฐาน เราจะต้องมีความตั้งใจ มีความจริงจัง ในการที่จะเดินกับพระเจ้าในวันต่อวัน เพื่อเราจะขอกำลังจากพระเจ้า และรับชัยชนะที่มาจากพระเจ้า และที่สำคัญเราต้องอธิษฐาน เพื่อชนชาติของพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นชนชาติอิสราเอลทางเชื้อชาติ หรืออิสราเอลในฝ่ายวิญญาณ เราจะต้องอธิษฐานเพื่อคนของพระเจ้าชนชาติของพระเจ้า ให้ได้รับการปกป้องจากพระเจ้าและมีกำลังและมีชัยชนะ ที่จะดำรงอยู่เพื่อจะรับพรและเป็นพรสำหรับผู้อื่น วันนี้ผมอยากจะท้าทายท้าชวนพี่น้องให้อธิษฐานเผื่อคริสเตียน ในทั่วโลกนี้เผื่อคริสเตียนในประเทศไทย และเผื่อพี่น้อง คนอิสราเอลตามเชื้อชาติด้วย ขอพระเจ้าได้ปกป้อง ขอพระเจ้าได้ดูแลคนของพระเจ้าชนชาติของพระเจ้า ให้อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าเพื่อเราจะเป็นพรแก่ผู้คนในโลกนี้นำคนกลับมาหาพระเจ้า และรับชีวิตที่ดีรับสันติสุขจากพระเจ้าผ่านทางชนชาติของพระเจ้าอยากให้เราอธิษฐานด้วยกันในเวลานี้นะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะอวยพร มายังชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคน ที่เป็นชนชาติของพระองค์ อวยพรคริสเตียนในประเทศไทย อวยพรคริสเตียนทั่วโลกนี้ ที่จะได้รับการ ปกป้องคุ้มครองอารักขาจากพระองค์ อาจจะมี สิ่งชั่วร้าย เหตุการณ์ร้าย หรืออำนาจบางอย่าง ที่จะทำร้ายทำลาย คนของพระเจ้า ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดปกป้อง ข้าพระองค์ทั้งหลายอย่างอธิษฐานเพื่อชนชาติอิสราเอลทางเชื้อชาติประเทศอิสราเอล ที่เป็นชนชาติของพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงเลือกสรรไว้ด้วย ให้เขา ได้รับการคุ้มครองอารักขาที่มาจากพระองค์ ให้เขาได้เป็นพรสำหรับผู้คนต่างๆ ทุกเชื้อชาติในทั่วโลกนี้ด้วย ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระเจ้าได้ทรงโปรด ปกป้องคุ้มครองดูแลอารักขาคนของพระองค์ชนชาติของพระองค์ ทุกๆคนตลอดไป ทูลอธิษฐานด้วยความเชื่อและไว้วางใจ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องที่รับชมแล้วได้รับพระพรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับใน YouTube หรือใน Facebook นะครับกดกระดิ่งเตือนเพื่อเราจะไม่พลาดจากพระพรของพระเจ้าจากการรับชมในรายการของ cgntv thai นะครับพี่น้องสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อเราจะเสริมสร้างซึ่งกันและกันรับพระพรซึ่งกันและกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ